สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ FC เก่า FC ใหม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ อัปเดตดูสายหมอก ยิ่งสายมายิ่งหมอกเยอะ นี่ค่ะ ยิ่งสายยิ่งหมอก ดูหมอกดูหมอก หมอกหนาจัด ไม่จำเป็นต้องไปภูผาม่านไม่จำเป็นเขาค้อ แสงทองก็มีค่ะ แสงทองก็มีนะคะ เอาหนาขนาดไหนคะ เป็นทะเลหมอกค่ะ ดูไปทางโน้น ยิ่งสายมายิ่งหมอก ยายทวด โอ้ยมือจออับลังเป็นบึบ
เออน้องหอยแต่ เจ้ายังน่าจีบเลยอ่ะ
จ้ะ
แต่เอ้ยบลีบลีกีตา បងមុំគីបាន
ថាអុយ
តាមដងគេតាតគីកឡាដេញតា
អារ៉ា
អី
ហ៎
មលី
ក៏ដូច
គេថាបងមុំគេជីកដាមនេះណាបានមកដងច្រើន
នៅជីត្រេឯង
អឺតែផតទៅមិនឃើញមកតែម៉ែទេ
ជីក្តាមอ่ะ
អឺបាយហើយ
ទេเป็นวันสีบาย
អូគេទៅមកអាន
គេទៅធ្វើអុយ
ហ៎
យាលីទៅធ្វើអុយ
ដាំអីហៀ
ដាំអុយ
មើលអានោះទិនរួចស៊ីវ៉ានោះឆ្លានងកនងនង
ស្លាអុយ
អាមិនដាក់នងអានេះនង
អេសូទៅហើយរួចហើយห้องน้ำ គេ
អ ីមិនឃើញថាទៅរោងព្យាបាលទេ
ហ៎
ទៅរោងព្យាបាលចឹងហើយទៅហៅមកនៅ
អោ
យូ
ទៅតង់ម៉ែតង់កូន
កូនគេក៏ទៅបកូនហើយ
កូនទៅរងការ
អឺ ម៉ែក៏พ่อแม่
ទេកូនយកទៅជូនរោងបានមុន រួយ
ទ េជាพ่อ รถป้อจินตึงหมดดิ កូនគេក៏ទៅបាត់
អោ
ก็ไม่สน ยายเปรียบเลยนะ เออแกเบอร์ปรึก
เออ
ในกระเพาะแต่ปรึกแล้วก็มีกับ
อ๋อเมื่อแต่ยังลือสเลงเนี่ย
วอ
จ้า
เอ็งก็เลยเจ๊เนาะไอ้ตา
ថ្ងៃត្រង់ហើយរួយសិន
โอ้แม่เฮ้ย
គឺតង់ ព្រឹក បែហើយ
มันเป็นแม่ ก็ អញគេនៅគួយមកត្រេះណោះ
ចា
វាតែអោយកូនកមេងទៅទិញថ្នាំ
អឺ
មកឲ្យម៉ែ ស៊ី
អូហូ ថ្ងៃមកគួយតែងៀតមកងៀតមកមែនយាយ
អឺ អោយស៊ី
អឺ
ស៊ីនោះតង់គូតង់អុយ
ចាំ
នេះនេះ
វាឃើញគេផកស្រាផងចុះ
អីសោហើយវាប្រាប់
នេះណា
អឺមកកូនប្រាប់ឯងទៅដេញ
អឺ
ណូយ៉ាងហងដេញណាង
ចា
អឺ ឯងទៅដេញតែគីនេះអុយ មកទៅ
គេ ទៅបើនេះរ៉ាបើតែស៊ី
ក៏ផឹកគេនោះហើយក៏ក្នុងប្រទេសណាបើរ៉ា ក៏ផឹកคนវាហើយ
តែគីក៏ស្ដីតបានគេទៅផក
ដេញអាណូហងក៏ចុះដេញ
អឺតែសូក៏ខឹងទៅលើយ
មិនទៀនទៅរៀបរែក
គីសុំសុំរួយសុំផកសុំផកឬគីខឹងឬគីស្ដី
ក៏ដេញយ៉ាងកไม่รู้
អឺ
เออ
เพราะอามาเจาะตูด
มาซาทมเบียร์2 ขวด
อ๋อเขากินเบียร์
เออ ขวดหนึ่งยังไม่หมด
เออ
กินหมดขวดหนึ่ง
อืม
แล้วก็แต่ขี้แต่เยี่ยว
เออ
ทีนี้มาตอนกลางวันมา เขาไปเอายามาให้กิน กินเสร็จ ที่เรียกไอ้เรียกนุ่มกี่
เออ
เออต้องเรียกต้องพูด
เออ
ในก็เวียโทคนเดียวอะ อีนี่ก็เตรียมตัวเด็กเนี่ยน้องเตรียมตัวกา
ก็เธอแบบนายจ้ะ
นี่ แน่ พอตะปอจินตึงมัวเองแต่นี่เนาะ รถอะไร
อะไรเด็ดโทโซเด็ดโซ
เต้ แม่กี่ให้ อ้าว
โกนเครื่องเนาะแม่นะทัดตัวเหยแม่นะ เป็นต้องตุ๊กไอ้เงือบดิ้ง
นี่เต้แน่พอตะรถบอปุ๊บ กี่ก็เตรียมเจ๊ง วึดกระบัด แน่รถเจนโตเอ้ย อีเพชรเนี่ยตามหมูรีบอนุ หมูลึก
ต้องบางต้องป้อนเลย
น่ะ
ไง
ปนกี่ต้องตะปีเรื่องไงเนาะ
อ๋อ
นั่นปนกี่เนาะ กี่พ่อรู้กี่นี่เหยกี่ก็บอกรถเมียไหนก็บอกเส้นละ
อ๋อ ตัวมุน ตันตรแม่เกิดห้อยรวยรุ่มเตือนเกิด
เกิดเฮ้ย ก็ได้มันเกิดเฮ้ยเอ็งเด้งอ้อยโน่ ก็กี่เพอโน่
มายังกี่เพาะแต่ปีทงไงเด้ง
มันเป็นมันเพอปีทงไงเด้
โกน เตะไม่
เมื่ออนุเมียโม ยุบนังยุบเฮย สั่งเอามาให้2 ขวด
อ๋อ
กินหมดขวดหนึ่ง
อ้อย กี่จังกี่จังนอมอ้อยมาโยอ้อยกี่เลยรวยอ่ะอ๋อจ๋อ
นี่เรื่องเนี้ย
อ๋อ
สงสัยจะมีเรื่องอะไรแหละกระชดประชันกันนะวะเนาะ ประชันลูกก็ไม่รู้
สงสัยอะไรอาจจะ
เองก็ไม่รู้สาเหตุเขาเนาะนาง
ทะเลาะกันกับลูกก็ได้
บันโยมเพอ เพราะใครเวียมบังเกิดร้ายเกิดเองแม่นะ
ก็ไม่คิดว่าตัวเองเป็นเนาะ ตัว
เหมือนว่าประชดน่ะ
จะไปชดกับลูกได้ยังไงเขาไม่ได้เป็นอะไรตัวเองเป็นเบาหวานความดันเป็นทุกอย่าง จะไปกินเบียร์ แล้วเขาไม่ดูแลก็โกรธให้เขาอีก
อย่าจะรานวะ
ตาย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 
พอจริงๆมันเอาปุ๊บแกโจ้ตรงนู้นหน่อย เพนตามโม อีโซ่ไม่ได้ไปเลยไม่ได้ไปแล้ว ยี่รถหมดใจกี่บาทก็ต้องวุด
เออ เธอเอาวิเครื่องวะ
รถเจโจ้กี่
ยายยาย ทำตัวเองเนาะ
ทำเอง จะว่าลูกดีก็ไม่เชิงจะว่าแม่ดีก็ไม่เชิงมันเหมือนกัน พูดไปละ
โอ้ย
ไอ้ลูกไอ้แม่ก็อยาก ชนะลูก
อืม
บอกอะไรไม่